เพิ่นเพิ่นจะนอนดูค่าย
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็มาตามต่อเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเลขเพิ่นกากบาทไม่เข้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่ากับว่าก็ได้บอกว่าอ่ะเฮ็ดไหนคือเก่านะคะท่านผู้ชมก็ต้องมาตามเซียนใบ้นะคะ ไปชมเบิ่งแนวทางนำกันนะคะ ว่างวดนี้ อ่าก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะไปตามเบิ่งนะคะเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตามต่อนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวด อ่าโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่ห้านะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับของเซียนใบ้เพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เข้ามาสองงวดนะคะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะ ให้เพิ่นคิดเบิ่งคักๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เซียนเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม คันคันท่านผู้ชมชื่นชอบก็ตามเนาะนะคะ บางเทื่อนะคะท่านผู้ชม บ่ได้บ่ อืม ก็ได้ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมเขาก็รอเซียนก่อนนะคะเพิ่นกำลังเว้าเรื่องอันเด็กนะคะท่านผู้ชม อืม อืมอืมอืม อ่ะ เออนะคะโอ้ อ่ะเพิ่นกำลังคุยเรื่องอันนี้นะคะท่านผู้ชมเรื่องเลขเพิ่นเพิ่นกำลังคิดโอ้นี่บ่ สูตรสูตรเก่าหรือสูตรเอาสูตรเก่านี่แหละ บ่ อืม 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 งวดนี้ เลขเซียนหลุดไปสองงวดเนาะนะคะท่านผู้ชมโอ้มาที่นี่งวดนี้รอลุ้นงวดที่สามนะคะว่าเลขบางเทื่อหันหลุดไปสองงวดเลขเซียนอาจจะเข้าก็ได้เด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชมอาพิจารณาคัดกรองเบิ่งดีๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเด้อนะคะ โอ้ยเนาะ แนวทางนะคะหวยลาวเนาะนะคะท่านผู้ชม งวดงวดนี้เซียนเพิ่นว่าเลขเพิ่นคันเลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นว่าเพิ่นจะ เพิ่นจะจังได๋ล่ะเพิ่นจะ เพิ่นจะเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม เพิ่นเอาอัน เอากระดาษมาให้เขียนนะคะก็ว่าให้เพิ่นเขียนให้ก็บ่คืออันแอดมินเขียนก็บ่คือตัวเพิ่นเนาะนะคะท่านผู้ชม เด่นอย่างน้องวันนี้นะคะท่านผู้ชม กับพิจารณาเบิ่งคักๆซะก่อนเด้อนะคะสำหรับเลขเซียนนะคะบางเทื่อก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางหวยลาวเซียนใบ้เนาะนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ จะมาในรูปเด่นหานะคะ อืมอันนี้คือบ่มี เด่นห้า หกห้าเจ็ดนะคะสี่เจ็ดสอง แล้วก็จังทบทวนอีกรอบหนึ่งเนาะนะคะท่านผู้ชมให้เซียนเพิ่นเขียนหมดก่อน <laughs> ก็โอ้ยฝันเห็นงูเขานะ <laughs> อืมเจ็ดหกอืมอืม อืม มีลีลาอีกนะคะผู้ชมหกสองเป็นงู <laughs> เออเห็นว่าเอา งูกับงูนะคะ นี่มันสีนั่นเลย นี่นะคะเอ้ยมันคือบ่มีนี่ <laughs> นี่ตัวนี้ไหม บ่ เด่นหานะคะท่านผู้ชม เด่นหาร่องสองด้วยนะคะ ปากกาสีเขียวๆนะคะที่เซียนเพิ่นอัน วงกลมไว้ให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เด่นหาร่องสองนะคะ ฝากเป็นแนวทางของเซียนใบ้นะคะคุณผู้ชมได้อีกบ่เนี่ย โอ้ สี่เจ็ดเอาเพนว่ามันมาชนสี่กับเจ็ดนะคะ หากับสี่อันชุดสี่ตัว หกสองเจ็ดหกนะคะโอ้เพิ่นก็เห็นเด็กอยากคักแท้นะคะผู้ชม หกสองเจ็ดหกเอออันนี้เด่นสุดๆเจ้าอ่ะอืมอืมนะคะท่านผู้ชมสำหรับ ของเซียนใบ้นะคะ เดี๋ยวเราก็ เออ อืม บาดนี้คือสีนิ้วงักๆโอ้หกสองเออ นี่บอก เอานะคะท่านผู้ชมกลับมาทบทวนก่อนนะคะเด่นหาร่องสองเนาะนะคะท่านผู้ชมสำหรับเด็กเลขเด่นเพิ่นมีหาเจ็ดกับหาสี่นะคะ เด่นสองสองเจ็ดสองสี่นะคะอ่าส่วนเลขในตารางมีเจ็ดมีห้ามีสี่มีหกมีสอง โอ้ แต่ว่าเพิ่นมักเอออหย่างก็สองบ่เพิ่นว่าเด่นสองเพิ่นมักเพิ่นชอบเลขสองนะคะ ส่วนหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสองหกสี่สองนะคะชุดสามตัวของเพิ่นเด้อนะคะท่านผู้ชม หกห้าสี่เจ็ดหกสี่นะคะ ชุดสี่ตัว หกสองเจ็ดหกนะคะ แต่เซียนเพิ่นว่าเลขสองนะคะ งวดนี้เลขสองมาแล้วนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมเนาะสกสองสองห้านะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนใบ้เพิ่นเข้านี่เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ก็ต้องเอาไปพิจารณาคัดกรองมาอีกสักก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางต้องไปวิเคราะห์ อ่าสำหรับ อันแนวทางวันจันทร์นะคะว่าสถิติหวยวันจันทร์ก็มีเลขตัวนี้มีหกกับสองเนาะประมาณนี้นะคะ อ่าส่วน อ่า เซียนใบ้เพิ่นเนาะนะคะชุดอัน ยังได้อีกวะนี่ นี่บ่ เลขสองเจ็ดหกเจ็ดโอ้เจ็ดหกนะคะ ชุดสี่ตัวหกสองเจ็ดหก สองตัวล่างหกสองสองห้า ถ้าเกิดเบิ้ลก็จะเบิ้ลหกหกนะคะ อืมนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขของ เซียนเพิ่นให้เด่นเด้อเด่นหานะคะ เอาไปพิจารณาไปเบิ่งกับเซียนอื่นๆก่อนนะคะผู้ชมเนาะบางเทื่อเลขเซียนเพิ่นกับเพิ่นเลขเซียนเพิ่นหลุดไปเพิ่นกะงวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะคะผู้ชมเพิ่นไปเอาสูตร เพิ่นไปเอาสูตรสูตร สูตรมาให้เบิ่งหลายสูตรนะคะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เอาสูตรนี้ว่ามากก็ตามเซียนเนาะนะคะผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกับโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ดูให้มีสติแล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เนาะนะคะเข้ามารับชมก็ขอมีโชคมีลาภกันละกันนะคะท่านผู้ชมเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอภาวนาให้เลขเสี้ยนแตกนะคะสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ แตกสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนหนึ่งแอดมินก็ชอบเลขหาเพิ่นอยู่เด้เลขหาเพิ่นมาชนกันกับสุดต่ำอิดพอเฮงนะคะท่านผู้ชมแต่เก่าเห็นเลขเสี้ยนบ่ชนกันมาสองงวดแล้วนะคะงวดนี้ชนนะคะชนที่เลขห้านะคะท่านผู้ชม หามาบ่หกหานะคะท่านผู้ชมอ่ะ